ออมออมร้องเพลงกวนเลยให้เขาหลงเร็ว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 
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความ
โอ้
เฮ้ยเหรียญห้าสองเหรียญเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คุณหมูมี challenge นะครับนี่มี challenge เดี๋ยวให้ผู้ชมดูก่อนแต่เด็กๆยังไม่รู้นะครับว่าเราจะ challenge อะไรว้าวมีเหรียญสิบครับผมนี่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหได้เหรียญห้าสามเหรียญได้เหรียญสิบอีกหนึ่งเหรียญ เขาอาจจะเป็นผู้โชคดีประจำวันนี้ก็ได้ครับผม
ได้หนูเจ็ดเหรียญก็หายแล้ว
เอาครับเรามาลุ้นกันว่า challenge วันนี้จะเป็นอะไรอะไรอะไร อาสิริก็เสร็จแล้วครับผมจิ๋วน่าจะแกะทันอุ้ยเฮ้ย อ๋อกูขอโทษ
ขิงนะเหรียญให้อีกแล้วอ่ะขิงนะขิงนะ
อ่าครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ปฐมอินดี้ครับผม ช่วงนี้เก็บคลิปเล็กคลิปน้อยเก็บให้หมด <laughs> ดองไว้นะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราไม่มีงานแล้วนะก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการคลิปแกะไอ้โปรยทานของเรานะครับนะเพราะว่าพักนี้ไม่ค่อยได้มีคนแย่งโปรยทานนะครับ นะเพราะว่าทุกคนไปทำหน้าที่ของตัวเองหมดนะโปรยทานก็เลยไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็เก็บสะสมมาหลายงานแล้วครับผมนะก็เลยอ่ะมาแบ่งกันก่อน นะหยุดไปนานนะครับ
เหรียญห้าสองเหรียญ
เฮ้ยเดือนห้าสองเหรียญเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวหนูก็ได้หนูก็ได้แล้วพี่รอหนูก่อน
เฮ้ย โอ้โหแจ๋ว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  อ่า วันนี้มากันสิบห้าคนนะครับก็เหมือนเดิมนะเจ้าพีไม่ได้มานะครับขาดเจ้าพีคนเดียวเจ้าพีติดโควิดนะครับตอนนี้ไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงแรมที่พัทยานะครับ เมื่อกี้ก็ได้โทรสอบถามอาการกันแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีอาการอะไรนะครับพีไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรแค่มีเชื้อ แล้วก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่แค่นั้นนะครับ
เกี่ยวเอง
เมื่อกี้เนี่ยเราเราก็ไปใกล้ๆพัทยานั่นแหละว่าจะพาเด็กๆไปเยี่ยมอยู่นะโทรถามว่าอยู่ห้องไหนไม่ยอมบอก เออจะเยี่ยมขึ้นไปเยี่ยมที่ห้องซะหน่อยไหม
เก่งว่าถ้าเยี่ยม
เอามันเป็น มันเป็นธรรมเนียมไงคนป่วยก็ต้องไปเยี่ยมสิ
เก่งว่าถ้าเยี่ยมมันจะได้อยู่กันหมดเลย
<laughs> น่าจะได้พีไม่ยอมบอกว่าอยู่ห้องไหนนะไม่งั้นได้โอ้โห อยากจะไปเยี่ยมท่านหน่อย ตอนนี้คุณหมูมี challenge นะครับนี่มี challenge เดี๋ยวให้ผู้ชมดูก่อนแต่เด็กๆยังไม่รู้นะครับว่าเราจะ challenge อะไร นี่ต้องให้ลุ้นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับดวงล้วนๆไม่มีความสามารถเข้ามาเกี่ยวข้องเลยงานนี้ ดวงล้วนๆครับ
เฮ้ยพี่ไม่มาก็ตัดได้แล้วหนึ่งคน
<laughs>
ตัวเต็งคนนั้น
เฮ้ยแต่เห็นตองได้เหรียญสิบสองเหรียญเอ้ยเหรียญห้าสองเหรียญแล้วอุ้ย
ใส่เหรียญเลยอ่ะ
ไม่สองครับผม
เยอะเลย
เพียบเลยครับนี่น้องออมก็ใช้ย่อยนะครับน้องออมได้เหรียญห้าตั้ง
หนึ่ง
หนึ่งเหรียญ
เหรียญ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วหนูรวยแล้วลูก
ใช่หนูก็ว่างั้น
หวานได้เหรียญใหญ่ๆบ้างไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่โอ้น่าสงสารมากได้เท่าออมเลยเนี่ยอืม
มันได้เหรียญห้าด้วย
นี่ได้เหรียญใหญ่ๆบ้างไหม
ไหนคะ
นี่ไงเหรียญสองบาทให้เหรียญใหญ่
อ๋อเหรียญสองบาทค่ะสองบาท ได้
เป็นไงพี่ว้าวมีเหรียญสิบครับผมนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เกือบโดนกรรไกรตัดนิ้วแล้วครับผม เป็นไงครับแก้มบุ๋มได้เหรียญใหญ่บ้างไหม โอ้แก้มบุ๋มแม่งนางสารกับไอหลีกันเหรียญสองบาทยังไม่มีเลยหลีดูมันดิ
มีอันเดียวค่ะ
โอ้โห
น้องแก่ช้า
ถุยชีวิตอ๋อแต่แก้มบุ๋มเหลือเยอะอยู่นี่วันนี้ทุกคนได้โปรยทานคนละกี่อัน
สามสิบแปดอันนะ
สามสิบแปดอันครับผมอ่าสามสิบแปดอันก็มีสิทธิ์ถึงร้อยอยู่ มีสิทธิ์ถึงร้อยบาทอยู่นะครับเป็นไงพี่แอม ได้เหรียญใหญ่บ้างไหม
เหรียญห้าค่ะ
อ่าเหรียญห้าแล้วเหรียญห้าแล้ว ส่วนผักหวานนี่กลัวคนแย่งนะครับเอาไปไว้เอาไปไว้ในอุ้งขาตัวเองเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูหมอลำฝ่ายชายกันนะครับมีใครหมานบ้างครับส่วน <laughs> ทำไม หมอลำฝ่ายชาย เอาเขาก็ เอฟ ซี เขาเรียกเราแบบนี้นะ เออ ครูหมูคุยแต่กับหมอลำฝ่ายหญิงไม่คุยกับหมอลำฝ่ายชายบ้างเลยอย่างเงี้ย เออคุยคุยแล้วก็ไม่มีคนดูนะ พี่ช้าง
ครับ
มันมันทรมานมากเลยนะอันนี้ เออถ้าเรามีกรรไกรสักอันนะ
ใช่ครับ
อืม เฮ้ยแต่เราอยู่ใกล้เครื่องครัวเนี่ยช้าง เราอยู่ใกล้เครื่องครัวนี่
เอาหม้อแกะ
<laughs> เออโง่ไรเอาหม้อแกะเอาใช่ไหม <laughs> ได้เหรียญใหญ่บ้างไหมช้าง
ได้เหรียญห้ากับเหรียญสองครับ
อ่าเหรียญห้ากับเหรียญสองเป็นไงโอ้หมาไหมไอหมานไหมวันนี้
ได้แต่ลูกอมครับ
<laughs> เฮ้ยโอ้ในแมนทอส โอ้เดี๋ยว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 พวกนายเป็นพรีเซนเตอร์เกมนี่เกมอะไรนะ
อาวีครับ
พวกนายเป็นพรีเซนเตอร์เกม อาร์ โอ วี กันเนี่ยวะเนี่ยเอ้ย นี่ครับ อาร์ โอ วี เข้าได้นะครับผมทีมงานเรามีแต่มือโปรทั้งนั้นเลยนะครับ เออ
โปรครับโปร
โปรโปรลกปกเลย
เล่นแบบโปรนะ
อ่าแต่ว่าเน้นเล่นฟรีนะครับไม่มีการเติม
ไม่เติมครับ
ไม่เติมไม่เติม อ้าวพัดได้เหรียญใหญ่มั้งยัง
ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้อูพัดแกะช้าว่ะ เพื่อนๆพัดเพิ่งแกะได้ห้าเหรียญเองอะ ปีเตอร์ได้เหรียญใหญ่มั้งยังครับ
ได้เหรียญสองบาทครับ
ได้เหรียญสองบาทแล้วเพลงเป็นไงเพลง
ได้เหรียญห้าครับ
เหรียญห้ากี่เหรียญละหนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญ เหรียญนึงครับ
เฮ้ยแสดงว่าตองหมานสุดเนี่ยตองได้เหรียญห้าเยอะกว่าเพื่อนละเฮ้ย โอ้โหได้เหรียญห้าสามเหรียญได้เหรียญสิบอีกหนึ่งเหรียญ เขาอาจจะเป็นผู้โชคดีประจำวันนี้ก็ได้ครับผม
แต่นั่งอยู่เฉยๆเหรียญก็หายแล้ว
น้องจิ๋วครับน้องจิ๋วเพิ่งแกะได้ห้าหกเหรียญเองครับตอนนี้ เออคิดว่าจะทันพี่เขาไหมวันนี้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทันนะ เฮ้ยโอ้อันนี้ก็เหลือสิวันนี้
ของพี่ครับ
อ่ะเหรียญโปรยทาน เหลือของพี่นะครับอันนี้ของพี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งมันที่โรงแรมแล้วก็โอ้ก็เข้าไปถ่าย vlog ในห้องเยี่ยมสอบถามอาการให้หน่อยให้หน่อยนะ ว่าพี่เป็นไงบ้างอันนี้คุณครูคิดถึง อ่ะเดี๋ยวโอ้จะไม่กล้าเข้าเดินไปตัวเปล่าโอ้ไม่กล้าเข้าก็เอาเดี๋ยวฝากกระเช้าไปด้วย <laughs> ก็พูดเล่นพูดฮาไปนะครับจริงๆแล้วก็เป็นห่วงกันอยู่นะครับใครติดตอนนี้ก็ต้องดูแลกันไปเนาะถามถามข่าวว่าพีพีกับแม่พีกับแม่ติดนะแพลวกับพ่อไม่ติดตอนนี้พีกับแม่แยกกันอยู่คนละโรงแรมนะครับเฮ้ยทำไมอันนี้สวยจังเลยวะเนี่ย เจ้าเจ้า
มัดใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ข้าวต้มมัด
เฮ้ยเหมือนกำมะหยี่นะอุ้ยบุ๊บบับบุ๊บบับนะ
นี่คือตัวอะไร
เขียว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  วิได้แบงค์ร้อยด้วยวันนี้
น่ะ
<laughs> กั้งได้เท่าไหร่
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
กั้งพี่กั้งได้ห้าสิบห้าบาทครับผมอ่าเดี๋ยวจดไปก่อนกูจดไปก่อน ใครแกะเสร็จแล้วยกมือบอกด้วยนะครับกูตองได้เยอะว่ะตองนี้แบบเป็นกอบเป็นกำเลย ฉันจะรวยแค่งานนี้งานเดียวเลย อ้าวแอมเสร็จแล้วนะครับแอมได้เท่าไหร่ครับ โอ้ <laughs>
เอามา
ตอนนี้ลุ้นอยู่นะครับลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ว่าใครจะเข้า challenge ได้นะครับอ่ะขอหนึ่งเพลง
สี่เก้า
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง
คอยฝัน
นานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน แป๊บหนึ่งนะ ครั้งหนึ่ง
ได้ได้ได้ ให้เวลานึกเนื้อครึ่งชั่วโมงลูก
แต่เส้นทางชีวิตที่มี
ไอ้บอกให้ฝึกร้องมาแล้วไง
ขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้ถ้าเธอยังไม่ไป Nobody know
<laughs> เอาขำน้องทำไมอ่ะ
เพราะมาก
อ่ะต่อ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 
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆในกันวันเวลานำทางในวันนั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงาม นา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  จบแล้วค่ะ
โอเค แจ๋วตบมือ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  แกแม่งแย่งซีนว่ะ
โอ้ย
เออไม่รู้เรื่องเลย เอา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  อ่ะแอมนับแล้วแอมได้เท่าไหร่ครับ
หกแปดค่ะ
แอมได้หกสิบแปดบาทโอ้ยได้เยอะว่ะแก้มเกตได้
สี่สิบเก้าค่ะ
ว้าว สี่สิบเก้าบาทเอง
ตอบนะ
โอ้ได้อะไร โอ้โห เป็นไงเป็นไง โอ้ได้หกสิบสามบาทอ่ะลุ้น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  ลุ้นตองเนี่ยลุ้นตองอุ้ยตองตอง โคตรหมานเลยเนี่ย เป็นกอบเป็นกำเลย
อุ้ยเราจะออกมาเออ ร้อยเจ็ดบาทค่ะ
ร้อยเจ็ดบาทโอ้
โอ้ยโดนแน่โดนขโมยแน่โดนขโมยแน่
โอ้โหหมาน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 อ่ะช้างได้เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นครับ
เอาเรื่องอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ย เกทับเหรอ
โอ้ได้หกสิบห้า อ่าเพิ่มอีกสองไปรักไอ้ช้างมาใช่ไหม จริงๆช้างได้ห้าสิบเก้า <laughs> เอาครับเรามาลุ้นกันว่า challenge วันนี้จะเป็นอะไรอะไรอะไร อาสิริก็เสร็จแล้วครับผม
ครูพูดอะหนู
อ้าว เป็นคนสมาธิสั้น อุ้ยวานไม่มีอุปกรณ์กับเขาเหรอเนี่ยพี่ตองใช้เสร็จแล้วอ่ะพี่ตอง อ่ะ ตีได้อะไรครับ
สามหกแล้วค่ะ
ออมออมร้องเพลงกวนเลยให้เขาหลงเร็ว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 
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝัน
ได้แล้วได้พี่กัน
เอ้าเท่าไหร่
ห้าห้าบาท
ห้าสิบห้าโอ้โหเป็นเพื่อนพี่กั้ง ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้นะครับว่า challenge คืออะไรนะก็ได้แต่รอรอรอให้เพื่อนแกะเสร็จก่อนนะครับเอาละครับพี่เพลงเสร็จแล้วครับผม เพลงครับ ถามกันที่แดนแปดมีโปรยทานให้แกะแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
หรือหรือทำโปรยทานขายอย่างเดียว
เขาไม่มีโปรยทานขายครับ
ไม่มีเหรอแล้วทำอะไรฝึกอาชีพทำอะไร
อ่าพับใบเตยครับ
พับใบเตย แม่งเข้าขลุกมากเลย ตะวันได้อะไรครับ
สี่สิบเจ็ดบาทครับ
ตะวัน ตะวันสี่สิบเจ็ดบาทด้วย
บ้ามันเหลืออีก
เพลงแดนแปด
หกสิบเจ็ดบาทครับ
เท่าไหร่นะ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดบาท ออมรอออมนี่แหละ รอออมมาสามวันแล้วแบตโถแบตกล้องหมดแล้วเนี่ยโอ้โหเหลือเหลือเหลือเยอะด้วยนะ ให้พี่เขาช่วยแกะนะไป จ้างก็ได้นี่จ้างหนูจ้างเหรียญหนึ่ง ไม่ฟรีไม่ฟรีวงนี้ไม่ฟรีครับ
โอ้ครูจะอะไรมากกว่ามันขนาดแค่ไปอเมซอนอ่ะคนอื่นเขาสั่งน้ำมันยังไม่สั่ง
เออทำไมทำไม
เอาเงินไป
แล้วเออเขาเขาก็ไม่มีใครแรงน้ำใจขนาดนั้น
ก็ให้ให้ยืมอ่ะก็ให้
ก็หนูไม่กิน
ก็มายืมครูก็ได้
หนูไม่กิน
โอ้ เอ้าช้าง
เปลี่ยนจากห้าสิบเจ็ดเป็นห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าบาทไปขโมยโอ้กลับมาแล้ว ฮะ แก้มเกตห้าสิบเอ็ดบาทนะครับแก้มบุ๋มเร็วหนูคือความหวังของหมู่บ้าน ปีเตอร์หกสิบหกบาทโอ้เยอะเยอะ ตอนนี้เหลือน้องพัดน้องจิ๋วน้องออมน้องผักหวานน้องแก้มบุ๋มนะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ตองเขามีน้ำใจแล้ว
หนูรักพี่สุดเลยพี่รู้ไหม
เอาละครับฝั่งนู้นช่วยน้อง <laughs> ดูท่าแล้วจะไม่น่าจะทันวันนี้นะครับพี่ช่วยกันลุมใหญ่เลยครับผมโอ้โหเฮ้ยอย่าตัดนิ้วตัวเองด้วยใจเย็นใจเย็น อาร์ โอ วี นี้เล่นเสียตังค์ไหม
ไม่ครับ
ไม่
ถ้าจะเสียก็คือแค่เติม skin
อ๋อใครยังไม่เสร็จโอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่เขาสองคนออม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ออมพี่หนูสองคนเนี่ยมาช่วยแล้วนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดโอ้ยสามคนแล้วสามคนแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห
มาช่วยใช่ไหมมาช่วยใช่ไหมมาช่วยใช่ไหมมาช่วย
แก้มบุ๋ม
มาช่วย
เท่าไหร่
ได้หกสิบแปดบาท
หกสิบแปดบาทโอ้โหเอ้ยมาตรฐานแล้วก็ประมาณห้าสิบหกสิบเนาะ เฮ้ยแล้วแล้วไองานที่ เป็นแบงค์ติดมาเนี่ยอยู่อยู่ในนี้ป่ะอยู่ในกล่องนี้ด้วย
หมดแจกแล้วครับเก็บ
ฮะ
แกะมานะเป็นติ๊บไงคะ
อ๋อ พัดได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบหกบาทครับ
พัดสี่หก
สี่สิบหกบาท ตอนนี้เหลือออมผักหวานกับน้องจิ๋ว
ไม่คืน
จิ๋วน่าจะแกะทันอุ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อกูขอโทษ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คิดอะไรรู้ไหม คิดว่าไอ้ตะวันตั้งไว้แบบนั้นเดี๋ยวต้องมีคนเดินเตะจนได้เลยอุ้ยได้เหรียญสิบด้วยออม
ใช่ค่ะเฮ้ยเหรียญห้าอีกเหรียญหนึ่งหนูหายไปไหนพี่ก้าวเป็นคนเอาไปแน่
อุ้ย
อะไร
เลย
เอาไปอะไร
อีก
มั่วมั่วละ มั่วละ เอาบงเอาไป
เนี่ยเนี่ยเสียงเสียงเนี่ยเสียง
มีมีจริงหรือเปล่ามีเหรียญห้าจริงหรือเปล่า
หนูมีเหรียญห้าสองเหรียญ
มั่ว
เอาละเอาละเหรียญห้าหาย
ไหน
อ่านั่งนั่งตรงตรง
ไหน
พี่นั่งทับไปอยู่ใช่ไหมลุกขึ้น
อ๋อดูดูว่าใส่ร้ายหนูครู
เออ
ช่วยก็ช่วย
เอาเอานับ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 จะได้เจ็ดเจ็ดจบจบแล้วที
ใครมีกรรไกรบ้างอ่ะ
เฮ้ย ไอออมไง
นั่นไงข้าง มันไม่ควรมาเป็นคัตเตอร์มันมีเหรียญห้าสองเหรียญ
นี่ไง นั่นไง ไข่ยาว อ้าวถามไม่ตอบ ไข่ยาว
ห้าแม่งได้บาทเดียวเอง
เอามา มาดิมาดิมาดิ
อันโดเนี่ยเยอะเยอะเยอะ
ไอหวานหวานจิ๊กตังเพื่อนไปเหรอ
ไม่พี่ก้าวเป็นคนเอาตังค์หนูไป
อะไรเอาไปอะไรก็ช่วยแจก
เออ
เอ้า เขาเอาตังค์หนูไปเหรอเขาเอาไปตอนไหนอ่ะ
เอ้าเอ้าดูมันดูมัน
แล้วมันมี มันมีเหรียญห้าอีกอีกเหรียญ
นี่แหละพวกมิจฉาชีพมักจะมือไวแบบนี้แหละเออเราต้องให้ทันกลโกงเล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์เว้ย
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว
นี่ครับมีหัวหน้าวงมีน้ำใจมาช่วยน้องแกะครับผม
อุ้ยเหรียญสอง
นี่
เอามามวนนะ
เอาละก็เผื่อเผื่อน้องให้เพิ่มสักเหรียญสองเหรียญเนาะ
ใช่ครับ
เผื่อน้องมีน้ำใจกับเรา
ให้พี่ไหม ไม่ให้ด้วย
<laughs> เดี๋ยวสองคนนะครับตอนนี้เอาสามคน
หนูได้หกสิบแปดบาท
โอ้โห
แปดสิบบาทถ้วน
แปดสิบบาทโอ้ อะไร
ห้าสิบเอ็ดบาทครับ
จิ๋วได้ห้าสิบเอ็ดบาทนะครับผมและ challenge ของเราวันนี้คือ คนที่ได้น้อยที่สุดสามคนครูจะช่วยเติมให้เต็มหนึ่งร้อยบาท อ่ะคนที่ได้น้อยที่สุดคนแรกก็จะเป็นเป็นตะวันคนที่สองก็เป็นพัดสี่สิบแปดบาทคนที่สามได้ห้าสิบเอ็ดบาทโอ้จิ๋วจิ๋วอีกแล้วครับผมจิ๋วหมานครับผม
ครูหามแก้มเกตก็ได้ห้าสิบเอ็ดบาท
แก้มเกตห้าสิบเอ็ดบาทถูกต้องกะสี่คนอ่ะมาไม่เป็นไรสี่คนโอ้โหแก้มเกตได้เพิ่มครับผม
งั้นก็เอาห้าสิบนานามา
อ่ะเอามาเอาใส่ อ่าเติมให้หนึ่งให้ครบหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาตังมาแลกแล้วเอาร้อยไป เหรอ อ่าตะวันเอาใส่ครับ เอามาแลกแล้วเอาไป แล้วคุณจะเอาเหรียญมาทำอะไรวะเนี่ย เหรียญเป็นปิ๊บเลยตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับอ่าสำหรับเหรียญโปรยทานวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หน้างานพอยกไม่ยกหน้างานที่ช่วยเราเก็บด้วยนะปกติถ้าเราเก็บกันเองคงไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นะก็มีคนผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านช่วยเราเก็บ นะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมีมือดีแล้วนะครับมือดีเราไปทำหน้าที่ของตัวเองหมดแล้วนะครับนะคนที่ถือกล้องคุณหมูก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปแย่งแล้วเพราะว่ามันอันตรายนะครับนะต้องไปเบียดเสียดกับเขาเดี๋ยวกล้องคุณหมูมีปัญหานะครับไม่ได้กลัวโรคหรอก <laughs> อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครั บ
แล้ว